เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำโรงแรมต่อกันนะครับนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับผมนะครับโอเคและก่อนจะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับเราก็มาทำพื้นด้านล่างกันก่อนเลยนะครับนะโอเค ก็ทุบบล็อกหญ้าออกไปก่อนนะครับนะพอเราทุบบล็อกหญ้าเสร็จแล้วนะเราก็มาปูพื้นนะครับ ก็เอาบล็อกคอร์สกั้นไปแบบนี้ก่อนนะครับนะด้านนี้เราจะปูพื้นเป็นบล็อกสีเทานะครับ ฝั่งบล็อกสีเทาก็จะเป็นพื้นสีเทานะครับฝั่งบล็อกคอร์สก็จะเป็นพื้นสีขาวแบบนี้นะครับด้านนี้ก็วางบล็อกสีเทาไปเลยนะเสร็จแล้วนะเราก็มากั้นตรงนี้นะครับก็วางขึ้นมา3บล็อกนะครับนะเอาบล็อกคอร์สวางขึ้นมานะครับโอเค กั้นห้องไปก่อนนะครับนะพอกั้นเสร็จแล้วนะเราก็มากั้นตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับผมด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารของแขกที่มาพักนะครับตรงนี้เราก็ทุบออกนะครับผม แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็วางกั้นตรงนี้2บล็อกนะครับนะโอเคแล้วก็เอาบล็อกสีดำนะครับมาวางตรงนี้ เดี๋ยวนะตรงนี้นี่ว่ะ จุ๊บแบบนี้นะครับนะแล้วก็เอาบล็อกโค้ดนะครับมาวางปูพื้น แบบนี้นะครับ โอเคพอเราปูพื้นเสร็จแล้วนะเราก็มากั้นตรงนี้นะครับเอาบล็อกคอร์สวางขึ้นมานะครับผมนะ วางขึ้นมาให้เท่ากับด้านบนตรงนี้เลยนะครับ เราวางขึ้นมาแบบนี้ไปก่อนนะครับนะนะครับพอเราวางกั้นเสร็จแล้วนะเราก็มากั้นตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนแล้วนะครับนะโอเคอันนี้เป็นห้องน้ำก่อนนะครับ โอเค จึ๊บแล้วก็ทุบตรงนี้ออก2บล็อกนะครับ แบบนี้แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับผม อันนี้เว้นไว้นะครับ โอเคแล้วก็กั้นพื้นปูพื้นไปนะครับไม่ใช่กั้นพื้นสิปะโถเอ้ยแม่พูดผิดนะจ๊ะ ห้องนอนห้องแรกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาบล็อกสีดำมากั้นตรงนี้ทีหลังนะครับโอเคแล้วอีก2ห้องที่เหลือก็ทำเหมือนกันเลยนะครับนะ ทำเหมือนห้องเมื่อกี้เลยนะครับต่อมานะครับเราก็มาทำบันไดทางขึ้นกันนะครับนะ ก็เอาบันไดบล็อกคอร์สวางไปแบบนี้นะครับนะแล้วก็มาวางกับหัวด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้วางผิดบัดโถย แล้วก็มาปูพื้นนะครับ โอเค พื้นก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมบัดโถยง่ายจะตายนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับเราก็วางขึ้นมาแบบนี้นะครับ เหมือนกันเปียบเลยนะจ๊ะ
โอเค แล้วก็เอาบล็อกคอร์สมาปูพื้นนะครับ จุ๊บโอเคทีนี้ก็ปูพื้นมาเลยนะครับนะ
แล้วก็ทำด้านนี้นะครับก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะครับพอเสร็จแล้วนะเราก็มาปิดด้านบนตรงนี้นะครับนะ ก็เอาบล็อกคอร์สนี่แหละครับวางปิดด้านบนไปเลยนะครับนะ เสร็จแล้วก็เอาบล็อกสีดำมาวางตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะอีกสักนิดนึงนะครับทีนี้นะครับเราก็มากั้นห้องด้านนี้นะครับนะ ก็เอาบล็อกสีเทาวางปูพื้นไปแต่ละชั้นก่อนนะครับผมนะ ปูพื้นไปให้ครบทุกชั้นก่อนนะครับปูพื้นครบทุกชั้นแล้วนะครับเราก็มาปิดด้านบนกันนะครับทีนี้นะ โอเคนี่นะครับพอเสร็จแล้วนะเราก็มากั้นห้องกันนะครับทีนี้ ด้านนี้เราก็กั้นไปเลยนะครับนะก็ทำทุกชั้นเลยนะครับนะ ทำเหมือนกันทุกชั้นเลยนะครับ ต่อมาเราก็มากั้นห้องน้ำนะครับเดี๋ยววางผิด กั้นห้องน้ำนะครับทีนี้โอเคแล้วก็ทุบตรงนี้ออกบล็อกหนึ่งนะครับนะจากนั้นก็มาทำทุกห้องเลยนะครับ นะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะต่อมานะครับเราก็มาทุบช่องเอาไว้ใส่ประตูทางเข้ากันนะครับนะ ตรงนี้ก็ทุบออกนะครับนะ แบบนี้นะครับโอเคแล้วชั้นนี้นะครับก็มาทุบตรงนี้ออก แล้วตรงนี้ก็เอาบล็อกคอร์สวางไปบล็อกหนึ่ง แล้วก็ทุบตรงนี้ออกนะครับ แล้วชั้นนี้ก็มาทุบตรงนี้นะครับผม โอเคตรงนี้ก็ ทุบตรงนี้ออกแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมขอแก้บันไดชั้นที่3แป๊บหนึ่งนะครับนะนะครับมันจะต้องขยับมาด้านนี้อีกบล็อกหนึ่งนะครับนะต่อจากนั้นนะครับเราก็เอาบล็อกสีดำนะมาวางด้านนี้นะครับ วางมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ทำเหมือนกันทุกชั้นเลยนะครับเสร็จแล้วนะก็มาทำด้านนี้นะครับนะด้านนี้เราจะต้องวาง2ชั้นแบบนี้นะครับ นะเป็นระเบียงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงออกมาด้านนอกอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ทำ2ชั้นด้านล่างที่เหลือนะครับ แล้วด้านบนตรงนี้นะครับนะเราก็มาวางรอบๆนะครับ วางไปรอบๆเลยนะครับนะพอเสร็จแล้วนะครับเราก็วางปิดด้านบนไปเลยนะครับผม ก็เอาบล็อกสีดำนี่เลยครับวางปิดไปเลยนะครับนะ แล้วต่อมานะครับเราก็เอามาวางด้านข้างตรงนี้นะครับผมนะ วางให้มันเชื่อมกันแบบนี้นะครับแล้วเราก็วางลงมาถึงพื้นดินเลยนะครับนะจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็มาทำด้านนี้ด้วยนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับนะก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะทีแรกว่าจะทำให้เสร็จนั่นแหละนะครับนะแต่ว่าผมกลัวคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาทำอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว